โอเค ก่อนอื่นพี่ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนและก็คุณครูทุกท่านนะครับ เข้าสู่หมู่บ้านแห่งรักฮักวิลเลจของเรานะครับ ก่อนที่เราจะดูการแสดงพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะ พี่ชื่อคาวบอยพี่วันนะครับ น้องๆคนไหนอยากขี่ม้าหรือว่ามีคำถามอยากจะถามอะไรก็สามารถยกมือถามได้นะครับ โอเคคาวบอยอีกคนหนึ่งชื่อคาวบอยพี่เชนยกมือให้น้องๆดูหน่อยโอเคอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ม้าของเราในวันนี้จะมีอยู่2ตัว ที่เราจะแนะนำชื่อต่อก่อนนะครับผมม้าตัวใหญ่ตัวนี้ชื่อว่าม้าโบนี่ ม้าโบนี่เป็นม้าสวยงามเป็นม้าที่เราใช้ถ่ายงานแต่งงานถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับผม แล้วก็ม้าอีกตัวหนึ่งชื่อว่าม้าชิโน่ เดี๋ยวใครที่อยากจะขี่ม้าชิโน่ก็ขี่ได้นะหลังจบการแสดงเดี๋ยวจะใส่ที่นั่งให้เรียบร้อยเลยสามารถให้น้องๆขี่ได้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มการแสดง พี่ขอถามหน่อยใครเคยขี่ม้าอะไรบ้าง มีไหมเอ่ย ใครเคยขี่ม้าอะไรบ้างครับ ไม่มีวันนี้ใครอยากขี่ม้าบ้าง มีคนอยากขี่ม้าโอเคเอามือลงใครที่อยากขี่ม้าในวันนี้ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังดีๆเพราะว่าพี่จะบอกพฤติกรรมของม้าจะบอกพฤติกรรมของม้าให้เราได้รู้ว่าเราต้องระวังอะไรบ้าง อันดับแรกถ้าน้องๆที่อยากจะขี่ม้าหรือว่าอยากจะจับสัมผัสม้านะครับผมอันดับแรกเลยต้องระวังก็คืออย่าเดินไปข้างหลังม้าเด็ดขาด เพราะว่าม้าเป็นสัตว์ที่ระแวงที่ตกใจง่ายเราอย่าเดินไปข้างหลังม้าเพราะม้ามองไม่เห็นถ้าเราไปอยู่ข้างหลังม้าเนี่ยม้าจะใช้ขาเตะเราทันทีอันนี้ต้องระวังไว้อย่างที่สอง ถ้าเราเดินจากข้างหน้าม้าเนี่ยจะเข้าไปจับแต่น้องบอกว่าน้องก็กลัวไม่กล้าจับเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าม้าตัวนี้ใจดีไหมดุไหมน้องๆสังเกตที่หูของม้าได้ฝั่งโน้นถ้ามองไม่เห็นดูม้าชิโน่ไว้เดี๋ยวคาวบอยพี่เคนจะทำให้ดูนะฝั่งนี้มองม้าตัวใหญ่ ดูยังไงดูหูม้ายังไงดูนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู อันดับแรกถ้าเราไปเจอม้าเอาหูไว้ข้างหน้าอย่างนี้ทั้งสองข้าง อันนี้คือพฤติกรรมของม้าที่บ่งบอกว่าม้าตัวนี้กำลังสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาอยู่เห็นน้องเดินเข้ามาเห็นน้องถืออาหารแม้กระทั่งน้องคุยเสียงดังเนี่ยม้าจะเอาหูไว้ข้างหน้าทั้งสองข้างอันนี้เป็นพฤติกรรมที่เราสามารถเข้าไปหาเขาได้จับได้ป้อนอาหารได้ถ่ายรูปได้อย่างที่สอง ถ้าเราไปเจอม้าทำหูกระดิกไปมาแสดงว่าม้าตัวนั้นกำลังอารมณ์ดีเขากำลังอารมณ์ดีเขากำลังเรียกเราเข้าไปจับเขาป้อนอาหารให้เขา อันนี้ม้าอารมณ์ดีนะครับ อย่างต่อไปสุดท้าย ถ้าเราไปเจอม้าทำหูอย่างนี้ เอาหูพับไปข้างหลังทั้งสองข้างเลยนะ อันนี้เป็นม้าที่อยู่ในอารมณ์ที่โมโหหรือว่าโกรธนั่นเอง อันนี้ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยถ้าเมื่อไหร่ม้าทำหูอย่างนี้แล้วเราไปอยู่ใกล้ๆม้า ม้ามีสิทธิ์ที่จะกัดเราได้และก็จะเตะเราได้เหมือนกันเข้าใจไหมครับ ไม่ได้ยินเลยเข้าใจไหมครับ ไม่ได้ยินเลยเข้าใจไหมครับ พอฟังสาระนิดนึงก็เริ่มเคลิ้มเริ่มหลับเลยใช่ไหม อันนี้คร่าวๆเราสามารถดูพฤติกรรมภายนอกได้นะครับลำดับต่อไป จะเป็นอุปกรณ์การขี่ม้า อุปกรณ์การขี่ม้าจะมีอยู่2อย่าง อย่างแรกจะเป็นที่นั่งบนหลังม้าสีน้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรครับ อานม้าถูกต้อง อานม้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า saddle saddle เบามากเลย saddle saddle อันนี้คืออานม้า เราสามารถนั่งได้สบายๆ มีที่เหยียบด้วยให้เรียบร้อย อย่างที่สองจะเป็นเชือกสีดำ เชือกสีดำอันนี้เราจะเรียกว่าบังเหียน ใช่ถูกต้องบังเหียนเอาไว้ควบคุมทิศทางของม้า ต้องการให้ม้าโบนี่เลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา แล้วก็ดึงบังเหียนเนี่ยดึงไปทางซ้ายดึงไปทางขวา ดึงเบาๆ บังเหียนภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า bridle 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 นี่คืออุปกรณ์การขี่ม้าหลักๆเลยจะมีอยู่สองอย่างนี้เลย ลำดับต่อไปเดี๋ยวพี่จะขี่ม้าให้พวกเราได้ดู จะบอกว่าเราต้องสั่งยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกต้องขึ้นบนหลังม้าให้เป็นก่อน ถ้าน้องๆบอกว่าน้องขึ้นไม่ถึงขาไม่ถึงไม่เป็นไรพี่มีบันไดขึ้นให้ง่าย ๆเลยนะครับผม แต่นี่พี่จะสาธิตถ้าไม่มีบันไดเราขึ้นอย่างนี้ เอาเท้าซ้ายเหยียบเข้าไปในโคนม้า ดันตัวขึ้นไปตรงๆหนึ่งสองสามตุ๊บ แล้วก็ไขว้ขานั่งให้เรียบร้อย นั่งง่ายๆอย่างนี้เลย นั่งบนหลังม้าเสร็จแล้วนั่งหลังให้ตรง อย่านั่งงออย่างนี้มันจะดูไม่หล่อไม่เท่นะ ต้องนั่งหลังให้ตรง ขาเหยียบไว้ตุ๊บประมาณนี้ บังเหียนที่พี่บอกเมื่อกี้ เราเอาไว้ควบคุมทิศทางของม้า ควบคุมยังไง ดูนะ ถ้าเราต้องการให้ม้าโบนี่เลี้ยวซ้าย ก็ดึงบังเหียนไปทางซ้าย ดึงเบาๆ โบนี่ก็จะหมุนซ้าย <laughs> มีเสียงด้วยนะ แต่ถ้าต้องการให้หมุนเร็วกว่านี้ เราก็ใช้ขาส้นเท้าเนี่ย เตะนิดนึงตุ๊บตุ๊บม้าก็จะหมุนซ้าย หมุนขวาก็ดึงไปทางขวาตุ๊บ <laughs> เห็นไหมแกะยังรู้เลยอ้าวหมุนขวาแกะบอกอย่างนี้ โอเค ทีนี้ ถ้าเราต้องการให้ม้าถอยหลังหรือว่าเดินไปข้างหน้าต้องสั่งคำว่าอะไร มาที่นี่เราฝึกใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ ทีนี้เราจะพูดภาษาอังกฤษกับเขา เราใช้ภาษาไทยเราเขาฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นม้าฝรั่งนะครับผม ให้ม้าถอยหลังเราจะใช้คำว่า back back ให้น้องพูดดังๆหนึ่งสองสาม ดังกว่านี้ ดังอีกนิดนึง ม้าจะถอยหลังนี้ โอเคประมาณนี้ แต่ถ้าต้องการให้ม้า เดินไปข้างหน้าต้องสั่งคำว่าอะไร ต้องสั่งคำว่า walk walk ดังกว่านี้ เดินไปข้างหน้า เห็นไหมเชือกบังเหียนเนี่ยเราก็หย่อนไว้เราไม่ต้องดึงเลย เมื่อไหร่ที่เราดึงม้าจะหยุดทันที ทีนี้เราก็หย่อนไว้เดี๋ยวพาม้าโบดี้เดินไปรอบๆเลย เห็นไหมนั่งหลังให้ตรงอย่างนี้ แล้วม้าก็จะเดินไปเห็นไหมถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้หล่อๆเลย ใครที่อยากจะขี่ม้าวันนี้สามารถซื้อตั๋วได้ที่ซุ้มนะครับจบการแสดงเดี๋ยวให้ขี่เลยครับผม ขี่ได้อย่างนี้เลย ทีนี้เราจะสั่งให้ม้าวิ่ง เราจะสั่งให้ม้าวิ่งใช่ถูกต้องเราจะใช้คำว่า run แต่สำหรับม้าตัวนี้หรือว่าม้าทั่วไปเราจะไม่ใช้คำว่า run เพราะว่าม้าเป็นสัตว์ที่วิ่งสองจังหวะเราจะใช้ศัพท์อื่น อันดับแรกให้ม้าวิ่งช้าๆเราจะใช้คำว่า trot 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 ดังกว่านี้ ม้าก็จะวิ่งช้าๆอย่างนี้กระดุกกระดุก
เอาดังๆลูกดังๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทีนี้เราจะสั่งให้ม้าวิ่งเร็วกว่านี้ต้องสั่งคำว่า canter canter canter
ดังๆหนึ่งสองสาม
canter
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
หลังจากที่เราวิ่งเสร็จแล้วต้องการให้ม้าหยุดต้องสั่งคำว่าว้าวว้าวว้าว ขอเสียงปรบมือให้ม้าโบนี่หน่อยครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูม้าตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้ม้าโบนี่ไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวขอเชิญม้าชีโน่เข้ามาข้างในหน่อย
ชอบไหม ชอบไหมสนุกไหม <laughs> สนุกไหมลูกสนุกไหมอ่า
โอเค ม้าชีโน่เป็นม้าแสน่รู้
ใช
เขาจะทำอะไรให้พวกเราได้ดูก่อนที่จะดูม้าชีโน่เนี่ยพี่ขอตัวแทนโรงเรียนละ2 คนเลย ตัวแทนโรงเรียนละ2 คนผู้หญิง1 คนผู้ชาย1 คนเลย
เข้าไปเลยลูกเข้า
มาข้างล่างมาตรงนี้เลยผู้หญิง1 คนมาแล้วโอเคขอผู้ชายอีก1 คนฝั่งนี้ ผู้ชายมีไหมเอ่ย
ผู้ชายหนึ่งเข้าไปเลยลูก
ฝั่งนี้มีไหมเอ่ยผู้ชายโอ้ยฝั่งนี้ไม่มีผู้ชายเหรอ ฝั่งนี้มีไหมเอ่ยโอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราด้วย
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
มาเลยมาเลย
เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้น้องเข้าไปเลยครับ
โอเคน้องๆอยู่ตรงนั้นก่อนนะ อยู่ตรงนั้น อย่าเพิ่งเข้ามา โอเคเราได้มาแล้ว4 คนเข้ามาข้างใน ปิดประตูด้วย โอเคเดี๋ยวมาวิ่งออกไปถ้าไม่ปิดประตู โอเค4 คนนี้พี่จะให้ทำอะไร4 คนนี้พี่จะให้มาขี่ม้าชีโน่ให้เพื่อนเราได้ดูกัน การขี่ม้าในรอบนี้ต้องบอกอย่างนี้พิเศษมาก มีที่นี่ที่เดียวเราจะเรียกว่าม้าฮาเล่ ม้าฮาเล่ที่เมื่อกี้มีคุณครูมีผู้ปกครองให้ดูแล้วว่าอยากจะขี่อย่างนี้ขี่ยังไงดูนะ ม้าฮาเล่ของเราจะเป็นอย่างนี้ อันดับแรกต้องสั่งให้ม้าชิโน่นอนก่อน เราจะได้ดูม้าฮาเล่กัน ให้ม้าชิโน่นอนก็จับขาข้างหนึ่ง ทีนี้เราก็ค่อยหย่อนขาลงแล้วก็กล่อมให้ม้านอนได้เอเอ เอเอ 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 เออาจ้า โอ้ยอันนี้นอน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 เอเอเอ เอเอ เอเอ จริงนอนแล้วโอ้โห
เอาปรบมือให้น้องจีโน่หน่อยครับ
โอ้โห เก่งมาก นอนแล้วม้าฮาเล่ที่พี่จะให้เราทั้งสี่คนขี่อะขี่อย่างนี้ หนึ่งสองสามเอ๊ะไอ้ยะ โอ้โหขี่อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง โอเคขี่ม้าอย่างนี้ให้น้องๆมานั่งบนหน้าอกม้าอย่างนี้จับขาทั้งสองข้างแล้วก็ยิ้มเหมือนม้าชิโน่เห็นไหม ม้าชิโน่ยิ้ม โอเคคนแรกพร้อมหรือยัง มาแล้ว
เข้าไปเลยลูก
ไม่ต้องกลัว น้องจะได้ขี่อย่างนี้มีที่นี่ที่เดียวน้องไปที่อื่นจะไม่ได้ขี่อย่างนี้
ถ่ายภาพให้น้องได้นะครับถ่ายด้านหน้าเลยครับ
มา จับขาจับขาขึ้นมา
ถ่ายได้นะครับ
แล้วก็ยิ้มเหมือนม้าชิโน่เอ๊ะยิ้มหากล้องกล้องอยู่ไหน
น้องจีโน่ชอบถ่ายรูปนะครับเขาชอบเซลฟี่ยิ้มฟันขาวเลย
โอเคทีนี้เอาขาลงทีนี้ก็ค่อยลุกขึ้นมาเอาขาออกโอเคเยี่ยมขอเสียง
เอาคนที่สองครับ
คนที่สองหน่อย ค่อยๆ จับขาจับขาจับข้างหลังจับข้างหลังแล้วก็นั่ง นั่งเลยนั่งเลยแล้วก็ค่อยๆยิ้มยิ้มเหมือนม้าชิโน่ โอเคทีนี้เอาขาลงปล่อยขาลงแล้วก็ทีนี้ก็ค่อยลุก เก่งมากโอเคคนต่อไป
ทีมต่อไปครับ
ขึ้นมา มานั่งบนตรงนี้ โอเคขยับนิดนึงขยับมาข้างในนิดนึงโอเคจับขาหลังนั่งลงนะนั่งลงโอเคนั่งเลย ไม่ต้องทิ้งน้ำหนักเยอะนะเดี๋ยวม้าหายใจไม่ออก <laughs> หยอกหยอกหยอกนั่งหลังให้ตรงจับขาอึ๊บอย่างนี้โอเคเดี๋ยวพี่จะบอก
กล้องลูก
อยู่พี่อยู่ตรงนี้
มองกล้องลูก
จับไว้แน่นๆเลย โอเคได้แล้วโอเค วางได้เลยโอเคลุกปึ๊บโอเคมาคนสุดท้าย คนสุดท้ายโอเคขยับมาข้างหน้า โอเคนั่งไว้นะเอาทีนี้ยกอย่างนี้แล้วก็เอาเข่าชิดไว้โอเคประคองไว้อย่าปล่อย เก่งมากอย่าปล่อยนะให้ถ่ายเสร็จก่อน ให้ถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวอย่าปล่อย โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคปล่อยได้เลยค่อยๆลุก โอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราทั้งสี่คนด้วยแล้วก็ปรบมือให้กับน้องจีโน่อีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้มาจีโน่ไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวให้เรามาดูการแสดงต่อไปใครที่อยากขี่ม้าจีโน่ก็เตรียมตัวได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ที่นั่งให้เรียบร้อยเลย เอาละเรามาถึงการแสดงชุดที่สาม การแสดงชุดที่สามเชื่อว่าน้องๆโตๆรู้จักกันดีเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แส้ถูกต้องเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ฟาดถูกต้องแส้นี้เราจะใช้ฟาดให้มันเสียงดังเหมือนลูกปืน ดังเหมือนลูกปืนได้ยังไงมาดูนะ เราต้องเหวี่ยงให้เป็นวงกลมตึงๆอย่างนี้เลย หลังจากเหวี่ยงเสร็จปุ๊บเราก็ตวัดแขนกลับมา ตีให้มันตรงได้ กระโดดก็ได้ ก็จะดังประมาณนี้อันนี้เป็นแส้ที่ทำจากเชือกนะก็เป็นแส้ใหญ่เดี๋ยวให้ดูแส้อีกอันหนึ่ง แส้อีกอันหนึ่งจะเป็นแส้ที่ทำจากหนังสัตว์ นี่แส้ที่ทำจากหนังสัตว์
เอาไปไว้โรงเรียนสักเส้นไหม
จะเป็นแส้ขนาดกลาง แล้วมันจะดังได้เหมือนแส้อันใหญ่ไหมก็ดังได้เหมือนกันดูแต่มันดังไม่มากนะครับ ดังประมาณนี้ ก็จะดังประมาณนี้
ปรบมือให้คาวบอยพี่วันครับ
เอาละ เมื่อกี้น้องๆดูพี่ฟาดแล้วพี่อยากดูน้องๆฟาดบ้าง ขอโรงเรียนฝั่งนี้หนึ่งคน ขอฝั่งนี้อีกหนึ่งคนนะขอผู้กล้าเลยใครก็ได้ขอคนที่ยังไม่ได้ออกมานะ ขอคนที่ยังไม่ได้ออกมานะใครที่ออกมาแล้วก็นั่งให้เพื่อน เราได้ออกมาบ้างนะครับผมเข้ามาข้างในเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีไหมผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ฟาดได้หมดเลยไม่ต้องกลัวนะครับผม เดี๋ยวพี่สอนให้ มีไหมเอ่ย มาเร็วมาเร็ว นี่น้องน้องเขาออกมาแล้วเนี่ยโอเคมาแล้ว มาอยู่ฝั่งนี้ เรามายืนฝั่งนี้ โอเคอยู่ตรงนี้เลย ถือแส้ไว้อันหนึ่ง อย่าเพิ่งฟาดอยู่เฉย เอาละเรามาข้างในไปอยู่ฝั่งโน้น อยู่ตรงนี้ หันหน้าก็หาเพื่อนๆอยู่ตรงนี้อยู่นี่ ถือแส้ไว้สำหรับสองคนนี้พี่จะมีรางวัลให้ด้วยนี่มีผ้าพันคอคาวบอยอันนี้จะมอบให้น้องเลย เดี๋ยวจะใส่ให้ จะได้เป็นคาวบอย ใครที่อยากได้ผ้าพันคอสวยๆอย่างนี้นะก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมทางออกเรามีขายนะครับผม โอเคเดี๋ยวอีกคนหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันอันนี้เอากลับบ้านได้เลย
พีพีพลาดแล้วใช่ไหม
ใส่ผ้าพันคอแล้วจะฟาดให้มันดังด้วย
พลาดแล้วไม่ออกไปเอง
โอเคเดี๋ยวรอพี่คาวบอยแป๊บนึง เดี๋ยวพี่จะใช้แส้อันใหญ่ ถ้าไม่ดังให้ถอดกางเกงใช่ไหม <laughs> โอเคนะทีนี้สังเกตมาฝึกกันเลย อันดับแรกเอาแส้ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ เดี๋ยวฟาดให้มันดังได้ตั้งอย่างนี้ ดูก่อนอย่าเพิ่งฟาดดูก่อนดูครั้งแรกก่อน เอาแส้ไว้ข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็อันดับสองเราก็เหวี่ยงแส้ให้ไปข้างหลัง เมื่อไหร่ที่แส้ตกไปข้างหลังเราก็ตวัดแขนออกมาข้างหน้าเหมือนเดิม มันก็จะดังประมาณนี้ปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวพี่ทำอย่างนี้ ลองจับความรู้สึกดู จับความรู้สึกดูนะปล่อยมือสบายๆอย่างเงี้ยแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลังก็ตวัด ประมาณนี้ออกหรือยัง ออกแล้วโอเครอแป๊บนึงเดี๋ยวดูน้องบ้าง จับความรู้สึกไว้ เอาเส้ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ปล่อยมือสบายๆไม่ต้องเกร็ง แล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลังปุ๊บ น้องไม่ต้องเกร็งน้องไม่ต้องเกร็งปล่อยมือสบายๆปุ๊บ ประมาณนี้ โอเคทีนี้เอาลองฟาดพร้อมกันเลยเอาแส้ไว้ข้างหน้า เอาแส้ไว้ข้างหน้าโอเคทีนี้เหวี่ยงไปพร้อมกันหนึ่งสองเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วทีนี้เอาใหม่อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม เอ้ยเฉียดหัว ทีนี้ฟาดพร้อมกัน สุดท้าย
ช้าๆลูกช้าๆช้าๆลูกช้าๆอย่าเร่งช้า
เดี๋ยวตีพร้อมกัน ช้าๆอย่างนี้ปึ๊บ
ช้าๆเหมือนกระบอกช้าๆ
เห็นไหม เอาให้มันไปข้างหลังก่อน โอ้โห
ช้าๆช้า
เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงกำลังได้ใจเลย โอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราด้วยทั้งสองคนเลยเก่งมาก โอเคเก่งมากเลย โอเค เอาละ เราได้แล้วโรงเรียนละ1คนทีนี้พี่อยากได้เพิ่มอีกโรงเรียนละ2คน
โรงเรียนละ
โรงเรียนละ 2คนทีนี้ขอคนที่ยังไม่ได้ออกมานะ
พี่พี่ พี่พี่
มาเร็วมาเร็ว
ไป
ที่ยังไม่เคยเข้าไปนะสองคน
สองคนสองคนมาเร็วมาเร็ว
พี่พี่เพชรไปพี่พี่เพชร
เอาเมื่อกี้พี่มองไม่เห็นเลย
ไปเร็ว
โรงเรียนละ 2คน2คน
เอามามา
คนไปแล้วอีกคนนึง
เอาพี่พี่ไปพี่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  พี่พี่
สองคนสองคนมาเร็วมาเร็ว
ไป พี่พี่ลุกขึ้น
โอเคได้แล้ว
พี่พี่ไป
มาข้างในเลย
พี่พี่
ไปเลยลูก
อ่า
เข้ามาหาพี่เลย
ที่ยังไม่เคยเข้าไปนะ
ไปว้าว
ใจเย็น ใจเย็นๆนะพี่ยกเก้าอี้หน่อย
เอาเรามายืนตรงนี้
เจ็บไหมลูก
เอายืนตรงนี้หันหน้าก็หาเพื่อนและยิ้มให้เพื่อนทีหนึ่งเฮ้ย
เจ็บไหมคะ
หล่อเลยยืนตรงนี้ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไปไหนอยู่ตรงนี้โอเคน้องมาฝั่งนี้ เราต้องอยู่ห่างกัน แล้วก็มองเพื่อนไว้โอเคอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน กุ้งมาฝั่งนี้
ไม่
น้องมาฝั่งนี้
ลูกอย่าจินตนาการแบบนั้น
น้องอย่าขยับไปไหนนะอยู่เฉยๆนะ เอาอยู่ตรงนี้
ไม่หรอก
เอาละคาวบอยพี่เทนของเรามอบลูกโป่งให้แล้วนะครับผม
อ่ะน่าจะใช่นะ
น้องๆที่ได้ลูกโป่งแล้วเอามือซ้ายจับที่จุกลูกโป่งไว้
อ่ะ อ่าอ่า
มือซ้ายแล้วก็หันหน้าเข้าหาเพื่อน แล้วก็ยื่นออกไปด้านข้าง ยื่นออกไปด้านข้าง จับที่จุกลูกโป่งนี้จับนี้ จับไว้แล้วก็ยื่นออกไปด้านข้างนี้ โอเค ยื่นออกไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคแล้วก็ยื่นอย่างนี้อย่าขยับอย่างนี้ จับไว้แน่นๆ ไม่แน่นอันนี้ไม่แน่นอันนี้จับอย่างนี้ โอเคจับไว้
ยกแขนขึ้นให้สูงเพชร
เอาละ เอาทีนี้
เออ
น้องๆที่นั่งอยู่อยากจะดูลูกสีอะไรก่อน อยากจะดูลูกโป่งสีอะไรเกิด สีเขียวดูสีเขียวก่อน ดูสีเขียวก่อน <laughs> เอาดูสีเขียวเอามองกล้องมองกล้อง ไม่ต้องมองทางนี้มองกล้องจะได้ไม่กลัวจับไว้แน่นๆจับไว้แน่นๆอย่าฉีกในกางเกงนะ ขาสั่นแล้วโอเคพร้อมหรือยัง เอาพร้อมแล้วโอเคหนึ่ง สอง สามเอ้ย เฮ้ยเฉียดเฉียดได้ด้วย <laughs> เอาใหม่
พี่เพชรบอกว่าน่าจะเยี่ยมแน่
ยื่นออกไปด้านข้างโอเคตึงๆนิ่งๆกั้นหายใจไว้
พี่เพชรไม่กลัวขนาดนั้นไหม
หนึ่งสองสามโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับเรามาดูลูกสีส้มบ้าง มองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าโอเคจะได้หายตื่นเต้น ขาไม่ต้องสั่นมือไม่ต้องสั่นถือไว้นิ่งๆอย่าขยับ เอ๊ะ นี่ อยู่ยัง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 ไม่ไปไหนยังอยู่เลย ถือไว้แน่ๆถือไว้ใช่ถือไว้อย่างนั้นแหละ ถือไว้แน่นๆ ถือไว้ดิพอละ นะ สองสาม โอเคเราจะปรบมือให้เพื่อนเราด้วยเก่งมาก มาดูสีเหลืองสีเหลืองมาก สีเหลือง
สีน้ำเงินไว้เช็คบินทีหลัง
โอเคขอเสียงปรบมือให้ตัวเล็กของเราด้วยเก่งมาก น้องผู้ชายสุดท้าย
พี่เพชรเสียวเหรอพี่เพชรเสียวเหรอ
นี่ผู้ชายสุดท้ายเห็นไหม เห็นไหมถือแบบไม่กลัวเลยไม่เท่ๆเลยหนึ่งสองสาม โอเคขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสองคนด้วยเก่งมากเดี๋ยวไปนั่งที่เดิมเลย ขอบคุณครับ เรามาถึงการแสดงที่สุดท้ายแล้ว การแสดงที่สุดท้ายจะเป็นการแสดงของม้าจิ๋วนะครับผม ม้าจิ๋วพร้อมแล้วเข้ามาข้างในหน่อย ม้าจิ๋วของเราชื่อว่าน้องออกัสนะครับผมเข้ามาข้างใน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคอาทีนี้มานี่ ม้าจิ๋วของเราแรงเยอะมากเลย
สนุกไหม สนุกไหมคะ
เมื่อเช้าแสดงแล้วรอบนึงทีนี้
สนุกไหม
แสดงอีกรอบนึง
เสียวไหม
อันนี้ชื่อว่าน้องออกัส น้องออกัส
อ้าว
ออกัสสวัสดีน้องๆหน่อย
หลานครูอีทไปชื่อม้าซะแล้ว
สวัสดีข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างไม่เอาข้างบนสวัสดีข้างล่าง อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะลง โอเคนั่นแหละลง โอเคสวัสดีครับ โอ้ยทีนี้ลง
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
อาจจะกระดาษกระดาษ ออกัส ออกัสรออกัสนั่งให้เรียบร้อยอาจจะเอ้ยนั่งไม่อยู่เนี่ยนั่งพับเพียบผมไม่อยู่กาลเกะเลย หมูดังนี้หน่อยนึง โอเค
มานั่งให้เรียบร้อยค่ะมานั่งให้เรียบร้อยค่ะ
เราลอยอย่างนี้เลย นั่งเสร็จแล้วทีนี้ออกัสนอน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  นอนนอนอีนอนนอนตายนอนตายตายตายเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราตาย
เรียกน้องเธอมานั่งให้เรียบร้อย
ตาย โอ้โหตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วไอ้ยะลุกขึ้นมา เก่งมาก ทีนี้เรามาดูท่าสุดท้ายครับ ท่าสุดท้ายในวันนี้เดี๋ยวจะให้ออกัสยกล้อให้พวกเราดู ออกัสเนี่ยถ้าจะสั่งให้เขายกล้อได้เราต้องสบตากับม้าอย่างนี้ สบตาอย่างนี้แล้วก็เดินเข้าหาปึ๊บนึกไอ้ยา โอ้ยมาฝั่งนี้ไม่ได้ยินเสียงปรบมือเอามาฝั่งนี้เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะสองสาม โอเค
อ่ะปรบมือหน่อยค่ะ
เอาใหม่อีกรอบ
เพื่อนอยากเห็นน้องออกัสเต้นบัลเล่ต์ครับ
นะสองก็ นะเอ๊ะ
ขอให้เต้นบัลเล่ต์ให้ดูหน่อยครับ
ไอ้หมุนหมุนหมุน ออกกัดไม่รอดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวหมุนอีกรอบนึงได้ไหม One two three
อะไรนะคะ
โอเคหมดแรงแล้ว
โพนี่ไม่มีค่ะ โพนี่ไม่มี รู้ได้ไงอ่ะ
ครับผม การแสดงของเราในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ๋อเขาชื่อโพนี่ใช่ไหมโอเค อ่ะตบมือค่ะ ตบมือ ตบมือ
น้องๆใช่น้องๆที่ยังไม่ได้ป้อนอาหารสัตว์ เอาตัวสีชมพูไปแลกอาหารสัตว์ได้นะครับผม ฝั่งนี้อยากจะขี่ม้าอยากยิงธนูก็ซื้อบัตรตรงนู้นได้นะครับผม